อลิส อย่าส่งให้คุณอย่าส่งให้คุณ
แล้วมึงเรียกกูทำไม
อย่าส่งให้เล่นขอโทษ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 
มึงไม่แน่จริงเลยว่ะ มึงเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้
นุกธนดล
นี่ ตั้งแต่ ไปออกรายการนั้นมา ก็ไม่กล้าจะเรียกอลิสอีกต่อไป
ใครไม่รู้จัก
อะไรนะ อีได้มันไม่มา วันนี้อีได้กับอีลิส ไปเที่ยวผับ
ไม่ เอา มันไปเที่ยวผับแถวไหนนะ
ฮะ
มันไปเที่ยวผับแถวไหนนะ
ทองหล่อ
อ๋อทองหล่อเป็นไงบ้าง
แพง อีได้กับอีลิสมันไปเที่ยวผับ มันไปหาแต้ผู้ชาย ผู้ชายคนไหนใหญ่ๆยาวๆอีได้อีลิสมันชอบ
ตอนนี้
ทองหล่อแพง
เอาแล้วที่ไหนถูก
ก็ไม่มีหรอกแพงทุกที่
เอา
จากที่ search เคย search ดูในเน็ตนะ
อ่ะ
มันแพง search ดู
มัน แล้วที่ทองหล่อ กับที่เกาะลอยล่ะ
ก่อร้อยก็จะไปกินในน้ำผู้แล้วบางทีนั่น เอ้า
อ๋อ